จริงๆเมื่อคืนไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้ว
อย่างที่เราพูดกันบ่อยๆว่ามงกุฎมีอันเดียวแต่สายสะพายมีหลายอัน เพราะฉะนั้นก็ดีใจที่ได้มาอยู่ครอบครัว ที พี เอ็น ค่ะ
อย่างที่บอกว่า ที พี เอ็น Global ของเรานะคะ ก็ถือลิขสิทธิ์อีกหลาย ๆ เวทีเลยเวทีนอกนะคะ ตอนนี้อ้อนแม่ปุ้ยอยู่เผื่อแม่ปุ้ยจะมองเห็นความสามารถ
เป็นเวทีไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
จริงๆเมื่อคืนไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้ว <laughs> ใช่ไหมใช่
ค่ะ
มันแค่แบบณ moment ตอนนั้นนะคะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่เราต้องคิดต้องทำณตอนนั้นเลย แต่ว่าเราเพิ่งค่อย ๆ ซึมซับแบบเฮ้ยมันผ่านพ้นไปแล้ว
ใช
ทุกอย่างมัน่ เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็มันก็จบการประกวดมันจบลงแล้ว เราก็แบบรู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่เราทั้งห้าคนได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มุกรู้สึกว่ามันเกินฝันมากเลยอ่ะ คือเราเป็นคนพยายามนะคะ แล้วแล้วมันมัน pay off อะแล้วมุกก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นแรงบันดาลใจนะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเห็นจริงว่าเวที Miss Universe Thailand คือเวทีแห่งโอกาสค่ะ
จริงๆก็อยากจะขอบคุณทางทีมงานแล้วก็พี่เลี้ยงทุกๆคนเลยที่ทำให้เรามายืนตรงจุดๆนี้ได้ เพราะถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราในวันนี้นะคะ เพราะว่าทุกโชว์ทุกการเก็บตัวคือทุกคนเต็มที่มากจริงๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมทีมค่ะ
เชิญพี่ป๊อปปี้ค่ะ
ของบ๊อบบี้ก็รู้สึกความตื่นเต้นมันยังคงอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งจบไปเมื่อคืนเนาะรวมถึงกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งมาแล้วยังอ่านไม่ครบ ยังตอบไม่หมดเลย ก็ยังมีความรู้สึกที่เอ่อตื้นตันใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ทีม top ไฟว์ รวมถึง top สิบสอง ของพวกเราด้วย รวมถึงเพื่อนๆอีกทุกๆคนเลยในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทุกคนเต็มที่กับการประกวดครั้งนี้มาก แล้วก็อย่างที่เราพูดกันบ่อยๆว่ามงกุฎมีอันเดียวแต่สายสะพายมีหลายอัน เพราะฉะนั้นก็ดีใจที่ได้มาอยู่ครอบครัว ที พี เอ็น ค่ะ
เราวางแผนชีวิตต่อหลังจากเนี้ยไว้ยังไงหรือมีโครงการที่อยากจะทำหรือว่ามีอะไรที่อยากจะทำต่อจากเนี้ยไปยังไงบ้าง
ก็ถ้าถ้าจริงๆเราก็ตั้งใจอยากจะทำแคมเปญที่ตัวเองทำไว้ต่อเรื่อง self love อะนะคะ จะสร้าง awareness ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็รวมถึงงานที่เป็นก้าวต่อไปก็ยังคงอยากทำงานในวงการบันเทิงอยู่เหมือนเดิม ยังไงก็ฝากช่องวันด้วยนะคะ
ค่ะของซูก็อย่างแรกเลยขอนอนก่อน <laughs> แล้วก็ก็ทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเขาคงได้กลับมาเล่นละครเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องทำภารกิจก่อนนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ทาง ที พี เอ็น Global ให้โอกาสเรา เราก็ต้องทำภารกิจต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับมุกก็รับหน้าที่พิธีกรสาวอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมีสังกัดเป็น ที พี เอ็น Global นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ หวังว่าทางช่องวันเองก็จะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พูดมาตลอดนะคะว่าอยากจะเป็นนักแสดงของช่องวันนะคะก็ อยากจะทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จอีกเป้าหมายหนึ่งค่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้หลายๆ ทุกคนคิดว่าอยากจะกลับมาสู้ต่อไหมเพราะระยะเวลามันผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะกลับมาสู้ต่ออีกครั้งหนึ่งไหมในเส้นทางของการประกวดนางงาม
อื ม
ถ้ามีโอกาสแล้วรู้สึกว่าพร้อมจริงๆก็ก็อยากกลับมาอีกเป็นเวทีไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
เอออ่ะผมอยาก
สำหรับมุกเองนะคะในเวทีในประเทศไทยมุกรู้สึกว่ามุก ประสบความสำเร็จมาก ๆ แล้วนะคะสำหรับรองอันดับ สอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า ที พี เอ็น Global ของเรานะคะ ก็ถือลิขสิทธิ์อีกหลาย ๆ เวทีเลยเวทีนอกนะคะ ตอนนี้อ้อนแม่ปุ้ยอยู่เผื่อแม่ปุ้ยจะมองเห็นความสามารถนะคะ แล้วก็ส่งมุกเป็นตัวแทนค่าสายสะพาย Thailand นะคะ <laughs> ฝากด้วยค่ะ
ค่ะของซูก็บอกมาเสมอว่ามาครั้งแรกแล้วก็มาครั้งเดียว ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า
เออเผื่อแฟนๆแบบเรียกร้องเนาะ
ใช่จริงๆนะตอนนี้เชื่อว่าทุกคนก็อิ่มเอมกับตำแหน่งที่ทุกคนได้รับนะคะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันว่าใครจะจะได้กลับมาบ้างก็อยากให้แฟนๆคอยติดตามชมกันดีกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
เปรยๆไว้แบบ
งานให้อ่ะ
ค่ะยังไงก็ตามนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ทีม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ พวกเราพร้อมที่จะทำงานแล้วก็พร้อมที่จะ represent ความเป็นจักรวาลนะคะ ฝากทุกคนติดตามพวกเรานะคะ ผ่านทางแฟนเพจของ Miss Universe Thailand นะคะ หรือว่าทาง ที พี เอ็น Global เลยนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ